สวัสดีค่ะทุกท่าน ทุกท่านค่ะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากการที่พาคุณลูกค้าทุกท่าน ทุกครั้งเราไปดูแปลงที่ดินกันเนาะที่ดินตามสถานที่ต่างๆ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณลูกค้าขึ้นเหนือ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้พาคุณลูกค้าเข้ามาดูร้านอาหารอร่อยๆเนาะอยู่เรียกว่าอยู่ท่ามกลางบึงน้ำอากาศเย็นสดชื่นค่ะนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่มาเที่ยวนะคะที่วัดห้วยปลากั้งหรือว่ามาเที่ยวเชียงรายหลาย ๆ ที่แล้วค่ะ อยากแนะนำให้แวะทานร้านอาหารอร่อยๆตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวพาคุณลูกค้าเข้าไปดูด้านในนะคะร้านนี้เป็นแบบว่าร้านไม่ใหญ่มากแต่ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ร้านอาหารอร่อยมากค่ะนะคะ เดี๋ยวจอมพาเข้าไปดูข้างในค่ะคุณลูกค้านะคะ เป็น ร้านท่ามกลางธรรมชาติเนาะเรียกว่าเป็นร้านเล็กๆริมน้ำแต่ว่าอาหารอร่อยมาก แล้วก็ราคาเรียกว่าราคาไม่แพงเลยค่ะคุณลูกค้าขานะคะ ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับขัวศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่มาเที่ยวดู งานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยก็เรียนเชิญแวะเข้ามาทานร้านค่ะ อันนี้จะมีเป็นร้านแบบว่าลาบทำลาบทางเหนือเนาะชื่อร้านลาบตลาดน้ำขัวแคร่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะคุณลูกค้า เป็นร้านของพี่ชายเองค่ะนะคะร้านของพี่ชายเองค่ะ ชื่อกำนันไมตรีดวงสนิทค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำที่นี่หน่อยค่ะเออตรงนี้ใกล้ๆอะไรนะใกล้ๆขัวศิลป์หรือว่าที่ไหนนะคะ
อืมก็
อยู่ใกล้ขัวศิลป์ของ
ใกล้ๆกับหัวศิลป์แล้วก็
ของอาจารย์เฉลิมชัย
ครับผม
แล้วก็ที่นี่อาหารอร่อยมากโดยเฉพาะเมนูปลาเมื่อกี้มีปลาสามรสแล้วก็มี
ยำต้มยำ
ต้มยำต้มยำปลาดินอร่อยมากค่ะคุณลูกค้าแต่ว่าที่นี่เป็นร้านที่ตามสั่งเนาะอาหารตามสั่งก็ทำได้ทุกเมนูนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะนะคะด้านหลังก็จะเป็นบึงน้ำเป็นสระน้ำแบบนี้ค่ะอากาศดีลมเย็นมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้หน่อยนึงค่ะพี่ชายค่ะ
ศูนย์แปดแปด สี่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์สองศูนย์
อีกครั้งค่ะกำนันไมตรีดวงสนิทค่ะ
ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์สองศูนย์
ค่ะคุณลูกค้าท่านไหนที่มาเชียงรายเรียนเชิญนะคะหรือว่าสามารถโทรเข้ามาก่อนแล้วก็สั่งอาหารไว้ก่อนได้ค่ะที่นี่อากาศดีนะคะอากาศดีอาหารอร่อยแล้วก็อาหารไม่แพงนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าคุณลูกค้าจะเดินทางไปทางเชียงแสนหรือแม่สายแวะที่นี่ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ